สบายดี สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งมาชมกับสาวลาวลูกชาวนาคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่า มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลี้ยงงัวพี่น้องพร้อมบรรยากาศครึมๆ ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกปรอยๆฝนตกลิ้นอะไรพี่น้องนี่ บรรยากาศเป็นตานอนเว้นเนาะ มาพบมาพ้อ กันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวลาวลูกชาวนา พาพี่พาน้องมาเลี้ยงงัวพี่น้อง นี่เนาะฝนตกห้ามเขาเขากับพอดีพอเหมาพอห้างอะไรพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่า คือเก่าคือเดิมเลี้ยงงัวตามเคยพี่น้องงัวหายไปนา บ้านนอกขอกนา ก็มีแต่แบบนี้แหละพี่น้อง มาก็จะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำทุ่งนำทาหัวหายไปนาแต่ว่ามื้อนี้นั้นบรรยากาศดีแน่พี่น้องฝนก็ตก แต่มีลม ฝนตกลิ้นแต่ลมน้ำเนาะพี่น้องก็มันก็สิหนาวๆบรรยากาศเป็นตานอนเว้นนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องฝนตกกันพาพี่พาน้องมาเลี้ยงงัวอยู่คือเก่าเนาะ บรรยากาศก็ ไปไสก็ยาก ทางก็บ่ค่อยสะดวกสบายปานใดพี่น้อง ฝากติดตามแม่เด้อ แม่เอื้อไอ้น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมกับช่องสาวลาวลูกชาวนาพี่น้องที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ มื้อนี้เอาภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องมาให้เบิ่งให้ชมเบิดสุผู้สุคนพร้อมฝนตกเนาะพี่น้องกายกับฝนตกลินฝนตกห่ำเขาขอขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่มาเบิ่งมาชมสาวลาวลูกชาวนาเนาะที่ให้กำลังใจมาตลอดฝากลงกลางอกกลางใจเบิดสุผู้สุคนอ้อมอกอ้อมใจ ทุกๆคนเนาะ สาวลาวลูกชาวนาก็สิได้ขอจบส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตก ฝนก็เริ่มแห้งมาแล้วพี่น้อง สาวลาวลูกชาวนาจะได้จบส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝนตกเริ่มสิแห้งเลย เริ่มลงเม็ดหลายเลย สบายดีเบิดสุขุสุคน อยู่ไกลอยู่ไกลขอขอบคุณขอบใจ สบายดี